นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Runnercart นะ แล้วก็วันนี้นี่เดี๋ยวผมจะพาไปวิ่ง City Run นะครับ City Run แล้วเดี๋ยวจะแนะนำเทคนิคเล็กๆ น้อยๆเกี่ยวกับการวิ่ง City Run นะครับ ว่า how to วิ่ง City Run กับรองเท้าคู่นี้ HOKA Clifton 8 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน ไปกันครับ นี่ก็เรา กำลังมุ่งหน้าไป ซอยสิบหกนะครับ อ๋ออันแรกเลยเนี่ยเราเรามาพูดกันถึงเรื่อง City Run ก่อนข้อแรกนะ ข้อแรกเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราวิ่งอยู่ตรงถนนแบบนี้มันไม่มี ไม่มีฟุตบาทอะ เราต้องวิ่งเลน เราต้องวิ่งเลนขวา ตอนนี้เรากำลังวิ่งเลนซ้ายอยู่
เฮ้ยระวัง
เราวิ่งเลนขวา เพราะว่าเราจะได้เห็นรถที่สวนมาไง แต่ถ้าเราวิ่งเลนซ้ายเลนเดียวกับรถอะ รถมันจะมาข้างหลังแล้วเราจะ เราจะไม่เห็นรถที่สวนมาข้างหลังเราจะ แล้วเราจะหลบไม่ได้อะ เออแต่ถ้าวิ่งเลนนี้เรายังหลบได้ ข้อที่สองเนี่ย เฮ้ยเรา เราก็ต้อง มองทางด้วยเพราะว่า ถ้าเกิดไปวิ่งวิ่งเราไม่มองทางมันจะมีแบบเนี้ย ไอทางระบายน้ำที่มัน มัน slope อะ <coughs> แล้วมีโอกาสที่เท้าจะพลิกได้ บนฟุตบาทก็เช่นกัน ก็ต้องระมัดระวังในการวางเท้าให้ดีมองข้างหน้าให้ดีๆอีกอันหนึ่งที่ต้องระวังคือเรียกว่า กับระเบิด มันจะเป็นพื้นที่ คล้ายๆแบบตัวหนอนที่อยู่บนฟุตบาทอ่ะ แล้วมันมีน้ำข้างในอ่ะ บางทีแม่ง เหยียบไปแป๊ด นึกว่าอยู่ดรีมเวิลด์ ซูเปอร์สเปซโอ้โหเท้านี้แบบเลอะเลยนะอีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลย หน้ากากหน้ากาก เพราะว่าออกมาวิ่งข้างนอกนะ เราก็ต้องมี ความรับผิดชอบต่อสังคมหน่อย ระวังตัวเองระวังคนอื่น หน้ากากเป็นสิ่งสำคัญมากๆนี่ ไม่ใช่ว่าหน้ากากทุกประเภทเนี่ยมันจะเหมาะสมกับการออกกำลังกายไงเพราะว่าการวิ่งเราต้องหายใจอยู่ตลอด ไอ้หน้ากากอันเนี้ย เหมาะกับการวิ่งมากๆ เพราะว่า มันระบายอากาศได้ค่อนข้างดี มันระบายอากาศได้ค่อนข้างดีนี่ดูครับ แล้วก็มันหายใจค่อนข้างสะดวก ผ้ามันผ้ามันจะบางหน่อยนะครับ ของยี่ห้อ Living Guard มีขายที่ Runnercart ด้วยเลย tie-in tie-in <laughs> แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมันสามารถป้องกันไวรัสได้ ด้วยเทคโนโลยีของ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ เขาเคลือบสารที่มันเป็นประจุ ไว้บนผ้า ซึ่งมันเป็นขั้วที่มันตรงกันข้ามกับพวกเชื้อไวรัส พอเชื้อไวรัสมันเข้ามาเนี่ยตัวหน้ากากมันก็จะดักจับไว้แล้วมันก็ ทำลายเชื้อไวรัสนะครับมันก็จะช่วย ป้องกันไวรัสได้นะครับ Fitness Mask ของ Living Guard ตอนนี้เรามาถึง หมุดหมายสำคัญของการวิ่ง City Run ก็คือ แยกอโศกแล้ว เป็นแยกที่เรียกว่าแยกที่สวยงามแยกหนึ่งเลย แล้วก็ ต้องใช้ความระมัดระวังนะดูสัญญาณไฟดีๆ แยกนี้มันก็จะมีสัญลักษณ์คนข้ามถนนอยู่ตรงนู้น ต้องรอให้มันเป็นสีเขียวก่อน ไปแล้วไป clifton แปดตัวเนี้ย ผมรู้สึกว่ามันพัฒนาดีขึ้นกว่าตัวเก่าเยอะเลยนะ มัน มีความ firm แต่ตอนวิ่งอ่ะ เฮ้ยมันนุ่มสบายนะนุ่มสบายในแบบที่ไม่ได้นุ่มยวบเหมือนตัวเก่าอ่ะ มันก็เลยทำให้วิ่งรู้สึกแล้วมันดีขึ้น ไม่กินแรง เดี๋ยวผมจะขอคั่นเวลานะครับ กับ การรีวิวรองเท้า HOKA Clifton 8 คู่นี้ก่อนนะฮะ เริ่มกันที่ส่วนแรกก่อนไอสิ่งที่มันเปลี่ยนไปแต่ว่ามันเปลี่ยนไปไม่ได้มากเนี่ยก็คือตัวผ้า upper ด้านบนนะครับผ้า upper ยังเป็นผ้า mesh อยู่นะครับเพียงแต่ว่าเขาทำให้มันบางขึ้นกว่าเดิมนะครับ มันรู้สึกสบายขึ้นนะครับมันระบายอากาศได้ดีขึ้นนะครับด้วยความที่ผ้ามันบางไปด้วยนะครับมันก็เลยทำให้มันมีพื้นที่บริเวณหน้าเท้าเพิ่มขึ้นพอสมควรนะครับทำให้คนที่ ชอบรองเท้าที่หน้ากว้างไอ้ตัวเนี้ยก็น่าจะตอบโจทย์ได้ ได้ในระดับหนึ่งนะครับเพราะว่ามันกว้างสบายขึ้นนะครับ ตัวเชือกรองเท้าก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะครับตัวลิ้นรองเท้าหนานะครับก็ค่อนข้างสบายนะครับมันลดแรงกดจากเชือกเวลาที่เราผูกเชือกแน่นๆนะครับแต่สิ่งหนึ่งนะที่ผมไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบมาตั้งแต่รุ่นแรกแล้วไอ้หมายถึงว่ารุ่นเจ็ดนะครับก็คือไอ้ตรง heel pull tab ตรงนี้ที่มันยื่นออกมานะครับคือเขาทำให้มันสบายนะครับสวมใส่สบายแล้วก็ ลดการเสียดสีบริเวณเอ็นร้อยหวายนะไอ้ตรงเนี้ยแต่ข้อเสียของมันก็คือมันทำให้ตอนวิ่งเนี่ยมันล็อกส้นเท้าได้ไม่ค่อยไม่ดีนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ผมไม่ชอบนะตั้งแต่รุ่นเจ็ดรุ่นแปดนะครับ และแน่นอนครับสิ่งที่สำคัญของรองเท้าวิ่งก็คือตัว midsole นะฮะ ตัว midsole ของรุ่นแปด เป็น อี วี เอ โฟร์ เหมือนเดิมนะครับแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับก็คือความ firm มันไม่ได้นุ่มเหมือนตัว Clifton เจ็ด แล้วนะครับมัน firm ขึ้นนะครับผมค่อนข้างประทับใจกับตัว Clifton แปด คู่นี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะ firm แต่ตอนวิ่งแล้วเนี่ยมันมีความนุ่มอยู่แต่มันเป็นนุ่มที่ไม่ได้ยวบเหมือนตัวเก่านะครับผมวิ่ง pace เจ็ดมันก็นุ่มไม่ได้กินแรงวิ่ง pace หกเฮ้ยมันก็ไม่ได้กินแรงนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้นุ่มเหมือนมัชเมลโล่แต่ ผมยังรู้สึกถึงเอกลักษณ์ของตัว Clifton อยู่นะครับวิ่งแล้วมันสบายจริงๆนะครับไม่ได้กินแรงนะครับทีนี้ส่วนของเอาโซนะครับก็ยังเป็นเหมือนเดิมเลยนะครับพื้นยางก็ยึดเกาะได้ค่อนข้างดีนะครับทนในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็เขาลดยางตรงนี้ออกไปเพราะว่าเพื่อที่ต้องการลดน้ำหนักของรองเท้าให้เบาลงนั่นเองนะครับถามว่าเฮ้ยรองเท้า Clifton แปด คู่นี้เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมว่าเหมาะกับเพื่อนๆที่ เพิ่งเริ่มวิ่งเพราะ Clifton เนี่ยมันมีความนุ่มแล้วมันก็วิ่งสบายแล้วมันไม่ต้องปรับตัวอะไรมากเลยนะครับเพื่อนๆที่มือเก๋าล่ะ ต้องต้องการรองเท้าที่แบบใส่ได้ทุกวัน Daily Trainer วิ่ง Easy ตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์นะครับแต่ว่าไม่ได้เหมาะกับคนที่กำลังหารองเท้าที่จะใส่สบายแต่เอาไปวิ่ง speed work วิ่งตามความเร็วตัวนี้ยังไม่ค่อยเหมาะนะครับเพราะว่าถ้าวิ่ง pace ห้า ต้นๆลงไปมันมันมันจะยวบกินแรงนะแต่ถ้าวิ่งช้ากว่านั้นเนี่ยมันไม่ได้ยวบกินแรงนะครับและเนี่ยนะครับก็คือทั้งหมดของ Clifton แปด คู่นี้นะครับแต่ยังไม่ใช่ทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไป วิ่ง City Run อีกที่หนึ่งที่บรรยากาศข้างทางเนี่ยสวยมากๆนะครับไปติดตามชมกันเลยไปกันครับผม เส้นซอยต้นสนเนี่ยครับ ระยะทาง หัวซอยท้ายซอยเนี่ยประมาณสักหนึ่งกิโลเมตรนิดๆนะครับ ก็ถือว่าได้ได้แรงอยู่นะ ร้อนๆแบบนี้ ต้องโพคาริสเวต หลังวิ่งเนี่ย ดื่มโพคาริสเวตแล้วจะ สดชื่นมาก